ประกันค่าชดเชยโรคร้ายแรง เจอจ่ายจบ จ่ายเบี้ยเพียง ยี่สิบ ปี คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า จ่ายเบี้ยคงที่มีมูลค่าเงินคืน สวัสดีค่ะ Fah Money More ค่ะ วันนี้ฟ้าก็จะมารีวิวนะคะ ประกันโรคร้ายแรงที่ฟ้าซื้อนะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ จะเป็นประกันโรคร้ายแรงที่มีความแตกต่างจากในตลาดนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าเราซื้อประกันโรคร้ายแรงค่ะ มันจะเป็นลักษณะของการจ่ายเบี้ยทิ้งปีต่อปีนะคะ แล้วก็จะมีการปรับเบี้ยขึ้นทุกๆ ห้า ปีค่ะ แต่ว่าตัวที่ฟ้าซื้อนะคะ จะเป็นการจ่ายเบี้ยแบบคงที่ แล้วก็จ่ายเพียง ยี่สิบ ปี หลังจากนั้นหยุดจ่ายแล้วก็จะมีความคุ้มครองต่อเนื่องไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยค่ะ แถมไม่พอนะคะ ยังมีมูลค่าเงินคืนให้ด้วยถ้าหากว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินหรือว่าต้องการปิดมูลค่ากรมธรรม์ออกมาค่ะ ยกตัวอย่างเพศหญิงอายุ สามสิบ ปีนะ เลือกซื้อทุนประกันโรคร้ายแรงที่ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ตัวนี้ค่ะเบี้ยประกันจะอยู่ที่ปีละ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบ บาทค่ะ ซึ่งความคุ้มครอง หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นกรณีที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราตรวจเจอโรคร้ายแรงระยะรุนแรงเลยเนี่ย บริษัทก็จะจ่ายให้เท่ากับทุนประกันชีวิตที่เราซื้อนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ล้านบาทนั่นเองจ่ายเป็นเงินก้อนให้กับเราเลยนะคะ กรณีที่สอง ถ้าเราตรวจเจอโรคร้ายแรงระยะต้นกับปานกลางก่อนนะคะ บริษัทก็จะจ่ายให้เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันที่เราซื้อนั่นก็คือ สองแสน บาทค่ะ ส่วนต่อมาถ้าตรวจเจอโรคร้ายแรงระยะลุกลามก็จะจ่ายให้ส่วนที่เหลือก็คือ แปดแสน บาทค่ะ รวมแล้วก็คือไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทค่ะ กรณีที่สาม ถ้าเราเสียชีวิตโดยไม่ตรวจเจอโรคร้ายแรงใดๆเลยนะคะ บริษัทก็จ่ายให้ที่ทุนประกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง ล้านบาท และกรณีที่สี่นะคะ กรณีที่เราอยู่จนครบกำหนดสัญญาก็คืออายุ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ บริษัทก็จะคืนเงินเท่ากับทุนประกันให้กับเรานะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะกรณีไหนบริษัทก็จะจ่ายให้ไม่เกินทุนประกันที่เราซื้อค่ะ และโรคร้ายแรงที่อยู่ภายใต้ความคุ้มครองมีอะไรบ้างนะคะ กลุ่มแรกเลยก็จะเป็นกลุ่มโรคมะเร็งและเนื้องอกค่ะ กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มโรคหัวใจ ระบบการหายใจและระบบการไหลเวียนโลหิตค่ะ กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มโรคหลอดเลือดสมองและระบบประสาทและกล้ามเนื้อ กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มโรคอวัยวะและระบบการทำงานที่สำคัญของร่างกาย กลุ่มโรคที่ห้าก็คือกลุ่มโรคภาวะติดเชื้อการบาดเจ็บร้ายแรงและภาวะทุพพลภาพ ส่วนกลุ่มโรคที่หกจะเป็นกลุ่มโรคร้ายแรงสำหรับผู้เยาว์ค่ะ คุ้มครองตั้งแต่หนึ่งเดือนจนถึงสิบหกปี ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ เบี้ยประกันเนี่ยก็จะคงที่ไปเลย แล้วก็เราจ่ายเพียงแค่ ยี่สิบ ปีค่ะ อย่างตัวอย่างตรงนี้นะคะ ทุนประกัน หนึ่ง ล้านบาทก็จ่ายเบี้ยปีละ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบ บาทนะคะ รวมแล้วเนี่ยเบี้ยสะสมตลอด ยี่สิบ ปีก็จะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อย บาทค่ะ แต่ว่าเราได้ความคุ้มครองตั้งแต่วันแรกเลยในส่วนของประกันค่าชดเชยโรคร้ายแรงอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ และคุ้มครองต่อเนื่องไปจนเราอายุถึง เก้าสิบเก้า ปีเลยค่ะ ซึ่งประกันแบบนี้นะคะ จะมีมูลค่าเวียนคืนตั้งแต่ปีที่สองเลยค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงิน เราก็สามารถกู้เงินในกรมธรรม์ออกมาได้ หรือสามารถปิดมูลค่ากรมธรรม์ออกมาก็ยังมีเงินคืนให้กับเรานะคะ ในส่วนของเบี้ยสะสมที่เราจ่ายไปนะ จะคืนทุนหรือว่าจะคุ้มทุนนะคะ ตั้งแต่เราอายุ หกสิบเอ็ด ปีเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งแบบประกันนี้นะคะ ก็สามารถเลือกจ่ายว่าเราจะจ่าย สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปี แต่ว่าคุ้มครองยาวไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยค่ะหากสนใจประกันค่าชดเชยโรคร้ายแรง แล้วก็อยากปรึกษาในเรื่องของแบบประกันแล้วก็เบี้ยนะคะ สามารถทักมาสอบถามตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ